สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ตั๊กตัวตึงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ตั๊กนะคะก็อยู่กับเจ้านะคะ Xpander GT สีขาวมุกคันนี้นะคะ Xpander คันนี้นะคะเป็นรุ่นตัว GT นะคะ 2022 นะคะค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 895,000 บาทนะคะ บวกค่าสีขาวไปอีก 10,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ 905,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ตั๊กก็จะพามาชมกันนะคะว่าเราตกแต่งอุปกรณ์อะไรให้คุณลูกค้ากันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ แต่งแบบว่าจัดเต็มมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ เซลล์ตั๊กได้ทำการติดตั้งตัวโลโก้นะคะ เป็น Xpander สีดำนะคะ ตัวข้างหน้าตัว X ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้านะคะ แบบอันผาดหรือเป็นแบบ X ผาดนั่นเองที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ตอนนี้เลยนะคะ โลโก้ของตัวมิตซูเพชรสามดวงของเราจะเป็นสีแดงมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ เราได้ทำการติดตั้งตัวชุดแต่งนะคะสเกิร์ตนะคะเป็นของตัว NEXTER นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกันกับกระจังหน้า ตัดกันกับโลโก้นะคะทำให้รถของเราดูสวยงามดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ กับชุดแต่งของตัว NEXTER ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเซลล์ตั๊กจะพาไปชมด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ว่าเราติดตั้งอะไรให้คุณลูกค้ากันบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะล้อแม็กของเรานะคะ จะมาจากทางของมิตซูมอเตอร์ให้แล้วนะคะ จะเป็นขนาดล้ออยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กสีดำตัดกับสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้ทำการติดตั้งกันศาสตร์นะคะของ Xpander มาให้นะคะ มีโลโก้ Xpander มาให้ด้วยนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนมือจับประตูนะคะ เราปิดตั้งตัวครอบนะคะ หรือจะเป็นตัวเบ้ามือเปิดนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ รถคันนี้ก็จะเน้นแบบว่าขาวดำนะคะ เพื่อให้มันดูสีตัดกัน ในส่วนของฟิล์มของเราสังเกตนะคะว่าถ้าลูกค้ามองจากด้านนอกเนี่ยค่ะ จะค่อนข้างมืดนะคะ จะมองไม่เห็นข้างใน แต่ถ้าเราเข้าไปอยู่ข้างในรถนะคะ นี่มาดูข้างในกันเลยค่ะ ฟิล์มของเราก็จะดูแบบว่ามองเห็นชัดเจนนะคะ ก็คือง่ายๆเลยมืดนอกสว่างในนะคะ ฟิล์มของเรารับประกันให้ 8 ปีกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในมาต่อกันเลยค่ะ ภายในนะคะเราได้ทำการติดตั้งตัว scuff plate นะคะของ Xpander มาให้นะคะ เป็นแบบ 2 ชั้นเลยเนาะแล้วก็พรม 6D เราได้ทำการติดตั้งให้ลูกค้าเป็นสีแบบ ออกสีแดง สีไวน์แดงนะคะ ประมาณนี้ตะเข็บก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็หน้าจอของเรานะคะ จะเป็นจอ Android นะคะ จะเป็นขนาด 10 นิ้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเซลล์ตั๊กพาชมรีวิวนะคะรถ Xpander ของคันนี้นะคะ ก็คือแต่งให้แบบว่าทั้งคันครบชุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะ หรือจะเป็นกระจังหน้า หรือจะเป็นจอหน้าจอกลางนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ออกรถแค่ 39,000 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นการ บวกเพิ่มในราคาของประตูท้ายไฟฟ้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะออกรถคันใหม่สวยๆนะคะ Mitsu Xpander คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งที่กำลังนิยมอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถทัก inbox นะคะ ด้านล่างตามลิงก์หรือว่าจะเป็น ID Line ก็ได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์เซลล์ตั๊กนะคะ 0942790260 นะคะ เซลล์ตั๊กยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ เซลล์ตั๊กมิตซูตัวตึงขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเซลล์ตั๊กจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ลูกค้าได้ชมกันสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์ตั๊กนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ